สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง BNT Siripong นะครับ วันนี้ครับเอาเสาของโรงเรียนบ้านหนองทุ่มครับเอามาส่งเสาอาคารครับเสาอาคารเรียนนี้ ที่เขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนเสาข้างล่างครับ เปลี่ยนถ่ายเสา จากเสาเก่าเป็นเสาใหม่ อันนี้ไม่รู้ว่าใครลูกผู้ใดนอนเนี่ยเนาะ ตัวป่วนมาเมื่อวานก็เอามาส่งรอบหนึ่งแล้วครับเที่ยวหนึ่งแล้ว ได้ไอ้เจ้านี่แหละครับมาป่วน มาปลดโซ่ เดี๋ยวไปถามมันก่อนมันชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร ชื่อหยังนี่
ชื่อเหลื่อมครับ
ชื่อเหลื่อม
ครับ
โอ้บ้านอยู่ไสนี่
บ้านอยู่หนองทุ่มครับ
ว่าบ้านอยู่ท่วมว่าปอใดเกาะ
ปสี่ครับ
ปอสี่ห้องไหน
ห้อง ห้องสุดท้ายครับ
ห้องสุดท้ายพุ่นบ่
ครับ
โอ้ ห้องปอสี่ครู่หยังนี่
ครูบทครับ
ครูโบท ไอ้ นามสกุลสีสมน่ะบ่ แม่นบ่ ชื่อว่าจังไดก็ครูโบทนะชื่อจริง
ครูธนากร
โอ้ครูธนากรศรีสมว่าซั่น มึงเด้อจานโบทเด้อลูกศิษย์เจ้านี่โหดร้ายขนาด <laughs> พูดอ่ะมึงเด้อ โอ้เป็นงานเป็นงานเป็นงานครับเด็กคนนี้ ปั่นซะบ่ฮะ โซ่อยู่ไสหาโซ่ก่อนหาโซ่อยู่ไสโซ่ พูดพูดพูดโซ่น้ำไม้เพิ่นพูด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ อ๋อ ได้การขนาดเลยวะ มิสเตอร์เหลื่อมมิสเตอร์เลี่ยม เป็นงานเว้ย พูดอ่ะ <laughs> มิสเตอร์เหลี่ยมนี่ได้การไหมมิสเตอร์เหลี่ยม ดู ดูเด็กชายเลื่อมครับ วิลเลียม เด็กชายวิลเลียมครับผมตั้งฉายาให้ ต้องเป็นได้บักนี่ <laughs> เด็กชายวิลเลียม โอเคครับเดี๋ยวไปขับเคนก่อน <laughs> ดูความซุกซนของวิลเลียมครับ วิลเลียม เขาเขาเอิ้นชื่ออยู่วิลเลียมอยู่บ่อยู่โรงเรียนนะ เขาเอิ้นฉายาหยัง
นะ
นี่มีฉายาอยู่บ่
เรื่องแล้ว
ฉายาว่าจังไหน ฮะ
ตายาถ้าเกิดตีพวกเก่งอย่าเข้ามาในแก๊ง
คือหยังฉายา
นะ
ฉายาหยังตีบ่เก่ง
สายาบักดำ
ฉายาบักดำโอ้ยตอนนี้เขาตั้งชื่อให้ใหม่เด้อฉายาใหม่ว่าวิลเลียม เหลี่ยมเหลื่อม เหลื่อมเหลื่อมถ้าเป็นภาษาทางอุบลทางอย่างเขาจะเอิ้นว่าเหลี่ยม วันนี้เขาให้ตัวเป็นฝรั่งชื่อวิลเลียม ท่านวิลเลียม มาพี่มาพี่ไปยังพุ่น อย่าไปจับอย่าไปจับจับพี่ วิลเลียมมีผู้สาวจักคน
สี่คน
ฮะ
สี่คน
สี่คนพุ่นโอ้เจ้าเจ้าสู้เนาะเฮานี่เนาะ อย่าไปจับมันที่โต๊ะกันนะฮะ เดี๋ยวบังดูบังดูความขี้ดื้อมันบังดู ดื้อตามภาษาเด็กครับ เด็กดื้อเด็กฉลาด แต่ไอ้นี่สงสัยจะฉลาดเกิน <laughs> ดูทำเป็นหมดครับ วิลเลียมนี่ เป็นทุกอย่างครับวิลเลียม ไม่ได้บอกนะครับเนี่ยดูพี่เขาทำเนี่ยดูเสียหนีทำเขา จำได้หมดเลยว่าทำอะไรบ้างยังไง ดูนวล ตัว
ตีได้ทุกอย่างเป็นได้
เป็นได้ทุกอย่าง ขี้ดื้อพ่อม <laughs> ดื้อตามภาษาเด็กครับ อย่าบ่เอาแบบนั้นบ่เอา อันตรายแบบนั้นนะห้ามทำ อยากให้ลองก็ลองครับนี่เมื่อวานนี้มาลองขับด้วยเป็นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะเรียนรู้ได้เร็วมาก ไม่ได้บอกนะครับนี่เนี่ยเห็นไหม อ่ะ ทำเป็นทุกอย่าง เอาสลิงขึ้นก่อน มาแมนมาแมนเอาสลิงขึ้น เออ เอาเคลงพร้อม เอาหัวมันกดลงมาน้ำ เอาหัวมาลงมาน้ำเอาหัวลงมาน้ำ ตัวไหนหัวมันอ่ะ บอแมน ดึงไปคนละทาง บอแมน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ดึงขึ้นหลังเห็นว่ามันก็ลงเห็นว่าให้ลงตัวนี้ก็ดึงไปข้างหน้ามันก็จะขึ้น อย่าให้มันจำเด้อถ้ามันจำถ้าถ้าใกล้ฮอดแล้วปล่อยมือเลย อ่าพอเอาลงก่อนมานี่พอแล้ว มาลงมาเขียนลงมา ท่านวิลเลียมแห่ง แห่งบ้านไอ้หนองทุ่ม <laughs> เห็นไหม เป็นนะครับไม่ใช่มาเป็นนะ เนี่ยดู ตรงหรือยังนะ เยี่ยมตรงหรือยังนี่ เคนตรงหรือยังมันมันมันอยู่กลางกลางกลางรถหรือยังนะ เร่งให้มันตรงกลางให้มันตรงกลางรถ ตรงแล้วป่ะ โอ้ตรงแล้วเอาสลิงขึ้นจังน้อย บ่แมนเอาสลิงขึ้น เออนิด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 ทีละนิด อีกพอเอาพอพอพอนั่นละ เอาพอแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วไปลงมาดิ เก็บไปแล้ว ยู่เขายู่เขาน้ำมันจะหลุด เอา อึ๊บ ดันเข้านี่นี่ตบดันดันตัวนี้เข้าเออนั่นละ เป็นงานเลย วิลเลียมครับ เด็กป สี่ ครับ เด็กป สี่ โรงเรียนบ้านหนองทุ่มครับ ถามเขาว่า เขาอยู่บ้านไหนเขาอยู่บ้านบึงบ่บึงเข่งอะไรอย่างเงี้ยอ่า โอ้เป็นว่ะ เลียมวิลเลียมอยู่บ้านใดก็ อยู่บ้านใดก็
อยู่
บึงอย่างบึงเข่งนี่บ่
ว่า
ฮะ
ลง
อ๋อบึงบึงอยู่บึงหนองทุ่มนี่มันจะมีบึงเข่งกันบ่บ้านอยู่ทางไหน
อยู่ ทางซ้าย
ทางซ้าย <laughs> เบาปานหูจัก เฮาเฮาเข้าอันเส้นวัดอินแปงกับบ่ เห็นบ่
มาครับออกไปนี่ก็ได้แล้วก็ตรงไป
อ๋ออยู่ป สี่
มันจะเป็น บ้านสีไข่ รักเสาสีชมพู
อ๋อบ้านสีไข่รักเขาสีชมพูอยู่ เก่งมากเลยวิลเลียม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาส่งอีกเที่ยวหนึ่งตอนเย็นๆครับจะได้เจอกันไหมไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าจะได้เจอวิลเลียมไหม เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับตอน บ่ายๆครับตอนก่อนเลิกงานเราจะมาส่งอีกเที่ยวหนึ่งครับ โอเคครับเจอกันรอบสี่โมงครึ่งครับเดี๋ยวเราจะไป ส่ง ที่เดิมครับ วันนี้จะได้เจอวิลเลียมไหมวันนี้ รอบนี้ เจนี่พร้อมแล้วเจนี่อยากเจอวิลเลียมมากเลยเจนี่ว่า <laughs> ให้ดูครับวันนี้จะได้เจอไหม นี่เขากำลังทำถนนอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนครับ โอเคครับมาถึงแล้วครับ ไม่เห็นครับวิลเลียมหาย สงสัย แม่ไม่ให้มา ดูครับวิลเลียมทำ ตรงนี้วิลเลียมทำทำไว้ครับโอ้โหรู้จักความเหรอวะ โอเคครับเดี๋ยวจะเอาเข้ามาเรียงไว้อ๋อวิลเลียมบอยู่เว้ย ครับเราก็เอามาเที่ยวละสิบต้นครับ แต่ว่าเที่ยวเมื่อกี้นี้เอามาสิบสองครับ สิบต้นนี้ก็ตีคร่าวๆนะครับว่ามันหนักเท่าไหร่ ประมาณสาม น่าจะได้สามตันครับสามตันกว่าได้อยู่ สามเกือบสามตันเกือบสี่ตัน หาวิลเลียมก่อนวิลเลียมหายไปไหนเนาะวิลเลียมเนี่ยเนาะ วิลเลียมไม่อยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูการเอาลงกันครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเอาเสามาลงไว้นะครับ สามสิบสองครับ สามสิบสองต้นครับ เสาหน้ายี่สิบ หรือหน้าแปดครับ แปด แปดคูณแปด หรือหน้ายี่สิบคูณยี่สิบเซนครับ ความยาวสามเมตรห้าสิบครับ ก็จะเอามาใส่แทนอาคารนี้นะครับ อ่า เสามันเปื่อยครับ วันนี้ไม่เห็นวิลเลี่ยมครับ อ๋อ ว่าจะให้ค่าขนมแกสักเล็กสักน้อยครับ ว่าจะพาไปซื้อขนมหน่อย อ่า สงสัยแม่ไม่ให้ออกมาครับ ฝนจะตก โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเสาเราก่อนครับ ครับ เสาอาคารนี้ก็จะมีทั้งหมด ถ้าเอามาส่งทั้งหมดก็จะเป็น ห้าสิบสี่ ต้นครับ เพราะว่า อาคารจะเป็นอาคารลักษณะเหมือนมีสอง สองอาคารต่อกันนะครับ เหมือน เหมือนทำใหม่ครับฝั่งทางนั้น ฝั่งนี้เป็นอาคารเก่า ก็ ผู้รับเหมาครับ บอกว่าจะดีดอาคารนะครับ ให้ระดับพื้น พื้นล่างนี้ให้มันเท่ากับพื้นข้างบนครับ ก็เลย ก็เลยจะต้องทำการดีดอาคารขึ้นมาครับ เสาหน้ายี่สิบครับ ถ้าสังเกตเห็นจะเห็นหมายเลขครับ บริเวณตีนเสานะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ครับหมายเลขที่เขียนไว้ครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนครับ เพราะว่าบาก ดูครับบาก บากหน้าเสาบากไม้ บากให้เข้ากับไม้ครับ ความหมายก็คือถอด ถอดเสาเดิมออก แล้วก็เอาเสาใหม่ไปตั้ง แล้วก็แทนที่เสาเดิมได้เลยครับ บากอะไรตรงกันหมดครับ ครับ ยังเหลืออีกสิบสี่ต้นครับ ยังไม่ได้เอามาส่ง เดี๋ยวน่าจะอีกอาทิตย์หน้าครับ เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าถ้ามาวันธรรมดาไม่ได้ครับ เด็กนักเรียนเยอะครับ กลัว <laughs> กลัว กลัวจะมาแย่งขับเคนเหมือนวิลเลียมครับ ครับ เด็กจะเยอะครับ เดี๋ยวเขาจะมาแย่งขับเคน ลมทับไอ้ทับเล็บเล็กหน่อยเป็นเวียนอีกแล้วครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเอาเสามาส่ง ยังเหลืออีกสิบสี่ต้นครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปครับ ส่วนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าเลิกงานแล้วครับ ห้าโมงกว่าแล้ว จะได้เวลาพักผ่อนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมช่อง BNT Siripong นะครับ ไว้มีโอกาสหน้า เราจะได้เจอและจะพบกันอีกนะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ